เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็อาศัยรถซาเล้งของพี่นนท์นะครับ ไปซื้อกับข้าวนะครับ หิวข้าวมากเลยตอนนี้ โอ้โห อากาศหนาวด้วยเย็นเลยโคตรหนาว ไม่รู้ว่าจะไปรอดหรือเปล่านะครับ อ่าอันนี้พี่เติ้ล พี่นุคงพี่นุนั่งนี่แล้วก็พี่พี่โยอยู่ข้างหลังนะครับ นี่พี่นนท์เป็นโชเฟอร์ขับ มีพัดลมด้วย
พัดลมพัดลม
เออ
อันเนี้ยคือปั่นแล้วเอาพลังงานมาใช้ในรถ
เนี่ยนะ
เนี่ย
เฮ้ย
ชาร์จแบต
อันนี้คือเป็นกังหัน
ใช่
พลังงานไฟฟ้า
พลังงานลม
แล้วดึงมาชาร์จแบบนี้ จริงป่ะพี่
นี่ครับผม
พี่ก็ไปตามมันเนาะ เหมือนพี่นุคุงบอกว่าเห็นคาราโอเกะนะครับจากประสบการณ์ของเขา มันจะมีไฟใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่เป็นจะเป็นไฟสีสี
ไฟสีสีอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โหทางโค้ง เดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างหลังมันจะเรื่อยๆหน่อย
เฮ้ย
อัดอัดเลยพี่พี่อัดเลย
อะไร
อัดเลย
อะไรพี่ โอ้โห ไป โอ้โหไหวเปล่าครับไหวหรือเปล่าครับ โอ้โห ไหวไม่ไหวครับ เอาแล้วครับ รู้เรื่องครับ โอ้โหทอดเกียร์แล้วครับ ไหวเปล่าครับไปพี่
ตรงนี้แหละ
ไป
ไป
ยังไงครับ
ไม่ไหวแล้ว
ลง
ไปช่วยกันช่วยกัน ลงลง
ลง
ไป
มึงไม่ลง
ช่วยเนี่ยช่วยเขาดันอยู่เนี่ย
โอ้โห เขาลงกันหมดเนี่ย
ช่วยดันเนี่ย
ระวังรถครับ รถมานะ โอ้มันขึ้นเขาครับทุกคน อโยให้ดีดันโยดันอโยดันไว้ โยดันไว้
ว่าอยู่ทำไมรถมันแรงจัง
เออ เอาคุณขึ้นรถมาเลยขึ้นรถเลย โยเร็ว ไปยังพี่ไปยัง โดนได้ไหม ชะลอหน่อยพี่ชะลอหน่อย เฮ้ย ไปแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยนุกคุงหาย
เฮ้ย ไอ้ลูกคุง
นุกคุง
ลูกคุงลูกคุงไปไหนวะ
อ้าว นุกคุงหาย
มันวิ่งตามมาปล่อยมัน เอาละครับทุกคนตอนนี้เราเข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะครับเดี๋ยวน่าจะมีอะไรขาย เดี๋ยวไปหาซื้อของกินกันครับ อ๋อเหมือนตอนนี้เรามาถึง ตลาดครับ เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อของกินกันตลาดนี่แหละหาที่จอดรถเลยพี่นนท์ตอนนี้นะครับเรามาถึงตลาดแล้วนะครับตรงนี้เขาเรียกตลาดอะไรครับ
ตลาดนัดกนกงามใช่ไหมพี่
เป็นตลาดนัดอะครับไม่ได้มีทุกวัน
ใช่ ไม่ได้มีทุกวัน
โอ้โหโชคดีมากนะครับมาเจอวันนี้มาเดี๋ยวเราไปหาของกินนะเหมือนเขาแบบของจะหมดตลาดกันอยู่แล้วเดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปหาของกินข้างในครับทุกคน ไป ตอนนี้นะครับเราก็มาซื้อของที่ตลาดกันเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวก็จะกลับกันเมื่อกี้พี่นุผ่านมานะเห็นเซเว่นแวบๆเดี๋ยวให้พี่นนท์พาแวะเซเว่นอีกจุดหนึ่งนะครับ
นี่ยังซื้อของไม่พอเลยพี่นุ
ยังพี่บางอันตลาดนั้นมันไม่มี
เหรอ
เดี๋ยวค่อยไปดูว่าใครซื้ออะไรมาบ้างทุกคนไป ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่หน้าเซเว่นนะครับมีเงินเหลืออยู่ยี่สิบบาทลูกกุ้งเหลือกี่บาท
สิบบาทครับ
พี่โยเหลือกี่บาท
ยี่สิบครับ
พี่เติ้ลไม่เหลือตังค์แล้วไม่ลงมานะครับ
บาท
เอาเลือกก่อนเลยครับสิบบาท
ดูดิไมโลเท่าไหร่
มีอะไรครับปัดไปปัดไป สิบบาทได้เอ็มร้อยแหละมีมีอีกตู้นึง
เออ
โอ้ยตู้นี้น่าจะแพงกว่าว่ะดูดิสิบบาทมีไหมมียี่สิบสองว่ะ มีสิบสอง อ่ะพี่นุได้แล้วครับสิบแปดบาทพอดีนมไว้กินตอนเช้านี่เลยจ่ายเงินสดเอ้ยทูมันนี่ก็ได้เหรอแต่เราในงบไงมีแค่ยี่สิบบาทจ่ายเงินสิบแปดบาทปึ๊บ ปึ๊บ จ่ายเงินเรียบร้อย
มันทอนให้เปล่า
เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยขึ้นไปเอาขึ้นไปเอา เฮ้ยขึ้นไปเอาเฮ้ย เฮ้ย นี่นี่นี่ เฮ้ยเอามือล้วงขึ้นไปเอาคนอื่นได้ปะ เฮ้ยได้แล้ว เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงตังทอนว่ะ
ว
เฮ้ยิ
ทอนตังค์ด้วย
ตอนนี้พี่นกกุ้งเหลือสิบบาทสุดท้าย
สิบบาทเอาอะไรวะ
คือ เอ็มร้อยนี่นี่นี่
เอ็มร้อย
เพราะตอนเช้าเนี่ยเราอาจจะ
นี่นะครับเอ็มร้อยสิบบาทตอนเช้าจะง่วง
ง่วง ใช่ครับเราก็เผื่อไว้ตอนเช้าเลยดีกว่า
เออเอา
เพราะว่านี่เนาะ
เงินสดสิบบาทใส่เลย โอเคระบบ error
นี่ครับมาแล้วครับ
เราไม่คืนเงินคุณ
เฮ้ยตกแล้ว
อันเนี้ยมันเป็นระบบแบบคือมีเขย่าขวดก่อนไง
เราจะเอาขวดให้เราก่อน
ได้แล้วครับ
อุ้ย
โยอะไร
ยี่สิบบาทไอ้เค้กเค้กหมดพี่เฮ้ยได้อยู่ปะ
ได้ไหม
ได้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 
อยากให้ระบบ error ตอนถึงมึงวะ
เฮ้ยใจเย็นนี่อันสุดท้ายด้วยพี่
เฮ้ยโอ้โหเหลืออันสุดท้ายเลยครับเฮ้ย
เอาเอา
เอ้า
เอา
ไม่มา
เอ้าไอโย เอาเฮ้ย
เฮ้ย
ของไม่มา
เอ้ย
เฮ้ย ขอไปเครื่องนี้ไม่สามารถใช้งานได้เฮ้ยจะคืนเงินว่ะ
เอาอีกรอบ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 
มันเกือบเมื่อกี้มันเกือบถึงป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมจะไม่มีข้าวเช้ากินไม่ได้
เอาละครับรอบสองพี่โยได้กินหรือเปล่าครับรอบสองแต่เมื่อกี้ระบบก็คืนเงินนะ เฮ้ย
มันไม่มา
ไม่มา
โอเค ไม่กินแล้ว
ไม่มาไม่กิน
ทำไมไม่ได้กินแน
เสีย่ใจ
โอ้
เออ อยากให้ระบบ error ตอนถึงมึงวะ
เฮ้ยใจเย็นนี่อันสุดท้ายด้วยพี่
เฮ้ยโอ้โหเหลืออันสุดท้ายเลยครับเฮ้ย
เอา
เอ้า
เอา
ตอนนี้นะครับเราก็ไปที่ตลาดกันมาเรียบร้อยโชคดีมากนะครับมีตลาดนัดอยู่ที่บ้านนะครับพี่นนท์นะครับก็ไปกางเต็นท์อยู่ใกล้ๆเรานี่แหละต้องขอบคุณพี่นนท์ด้วยนะครับใครที่อยากดูการทัวร์ของซาเล้งเขาก็ไปดูได้ที่ช่องพี่นนท์ไปเรื่อยเปื่อยนะครับเดี๋ยวมาดูว่างบหนึ่งร้อยบาทเนี่ยของพี่นุได้อะไรมาบ้างนะครับมาดูเลยพี่นุได้เขาเรียกหอยอะไรวะเนี้ย
หอยลาย
สี่สิบบาทหอยลายนะครับแล้วก็พี่นุซื้อปูอัดมาอีกสองไม้นะครับยี่สิบบาทนะครับเป็นหกสิบแล้วนะซื้ออันนี้กดที่เซเว่นบนดอยนะครับอันนี้น่าจะกินตอนเช้าเฮ้ยต้องบอกก่อนว่าเราคุยกันแล้วว่ามันมีเตาอยู่อันเดียวแล้วมีหม้อเราจะทำชาบูกินเพราะมันง่ายสุดแล้วแล้วพี่นุก็เลยซื้อผักมาเยอะเลยเพราะว่าชอบกินผักนะครับอีกยี่สิบบาทของพี่เติ้ล
สามถุงร้อย
ของพี่เติ้ลสามถุงร้อยเลย นะครับของพี่เติ้ลมีไส้กรอก
อันนี้ไก่ปูอัดแล้วก็ลูกชิ้นหมูสามถุงร้อย
อ๋อมา
โอเค
เป๊ะ
แล้วก็ของพี่นุคุงอ่ะ
อันนี้มีแตงโมสามสิบบาทผัก ยี่สิบบาทนะครับมันจะมีผักกาดขาวแล้วก็นี่ครับโคตรมันจะหวานใส่เป็นน้ำซุปได้ก็มี
เห็ด
เห็ดออรินจิสองไม้แล้วก็อันนี้เป็นฮอทดอกดอกแบบเสียบไม้
ฮอทดอกพันเบคอน
ก็เหลือสิบบาทอันนี้กดตู้เซเว่น
ก็เป็นร้อยบาทพอดี
หนึ่งร้อยบาทพอดีครับ
ร้อยบาทพอดี
โอเคมาดูของพี่โยบ้างพี่โยมีอะไรบ้างครับ
หมูไว้ต้มกินชาบูนี่
พี่โยหมูมากครึ่งโล
หกสิบบาทแล้วก็อันนี้ ยี่สิบ ไม้ละสิบบาท
อ้าวมึงก็ซื้อหมูอันนี้มาแล้ว
ใช่
ครึ่งโลมึงซื้อหมูนี่
อันนี้คือจะเอาน้ำจิ้มไงแชร์น้ำจิ้มกัน
อ๋อ
แล้วน้ำจิ้มอยู่ไหน
เอาน้ำจิ้มอยู่ไหนอะ
เอ้ยมีมีใช่ใช่เพราะว่าอันเนี้ยมันซื้อจากร้านหม่าล่า
นี่ นี่นี่นี่น้ำจิ้ม
อ๋อน้ำจิ้มไปอยู่นี่
นี่น้ำจิ้ม
อ๋อน้ำจิ้ม
อ๋อ
อ่า
อ่าน้ำจิ้มอันเนี้ยคือ
เออ
ใช่
พี่นุพี่โย
แล้วก็ พี่นุคุง
แล้วพี่นุคุงได้มานี่นะครับน้ำจิ้มแต่พี่เติ้ลไม่มีน้ำจิ้มนะครับ
ใช่นี่นี่ ใช่ไง
มึงซื้อของมาเยอะแยะไม่มีน้ำจิ้ม
เออหมดไปแปดสิบบาทเหลือยี่สิบบาทจะไปกดหน้าเซเว่นแล้วมันไม่ได้
เหลือยี่สิบบาทที่กด ไม่ได้
เออ
โคตรซวย นะครับ
คือต้องให้โอกาสน้องมันหน่อยน้องมันแบบ
มือใหม่มือใหม่มือใหม่เอาชีวิตรอด
มือใหม่มือใหม่ อืม
ของก็ได้ละเดี๋ยวเรากินกันเลยแต่พี่เติ้ลไม่มีน้ำจิ้มนะตะเกียบก็ไม่มีว่ะ
เออตะเกียบไม่มี
นุคุงให้เปล่า เฮ้ยเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าเอาเตามาก่อนนี่เตาสำเร็จรูปเลยแล้วก็มีหม้อชาบูอยู่แต่ว่าตอนเนี้ย มันไม่มีน้ำเราต้องการน้ำมากเพราะว่าเราซื้อแล้วแบบไม่ได้สนใจน้ำเลยพี่เติ้ลจะต้องเดินลงไปที่ลำธารไปตักน้ำมา
แล้วกูจะได้อะไร
ให้กินน้ำจิ้ม
ตะเกียบให้สองอัน
แล้วให้ตะเกียบชุดหนึ่ง
เออเอาไป
อ้าวมาไป
ไป
เอาไปเอาไปชาไปด้วย
โอ้ไม่มีใครเป็นเพื่อนเลยอ่ะ
ไม่ไปผมไม่ไปกลัว
มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรหรอก
ใครจะไปเป็นเพื่อนเขามีตะเกียบมีน้ำจิ้มกันหมดแล้วอ่ะมึงไม่มีไงหรือมึงจะกินแบบไม่มีน้ำจิ้ม
แต่ระวังเหยียบขี้ตัวเองนะ
ระวังเหยียบขี้ตัวเองนะ <laughs> ครับตอนนี้พี่เติ้ลหายไปเกือบครึ่งชั่วโมงครับตอนนี้รอน้ำอยู่ยังไม่มาสักทีครับทุกคน
โคตรหิวอ่ะพี่
เติ้ลเติ้ล เฮ้ยเห็นแสงไฟแวบๆแล้วครับเฮ้ยเร็วดิ โอ้โหโคตรนานเลยแค่ไปเอาน้ำแค่เนี้ยเฮ้ย
มาแล้ว
มามึงนานยังวะ
ไปขี้
แปะขี้ เดี๋ยวมึงไปตักน้ำก่อนหรือมึงขี้ก่อน
ขี้ก่อน
อะไรตักล้างตูด
อย่าบอกนะ
ยังบอกอย่าบอกนะ
ไม่ใช่อันนี้ตักไม้กินให้ดูได้เลย
ไม่ได้เอาอันเนี้ยตักเป็นขันนะปลอดภัยนะเนี้ยปลอดภัยนะ
ไม่ ปลอดภัยปลอดภัย
ยังไงก็เดี๋ยวเราต้มน้ำมันก็จะร้อนเองอะบรรยากาศดีมากรอบๆก็คือมองไม่ค่อยเห็นอะไรเลยนะทุกคนมันไม่เห็นอะไรเลยเดี๋ยวจะให้ดูนะครับอันนี้หลังกระต๊อบก็คือไม่มีอะไรแล้วนะครับตอนเช้าถึงน่าจะได้เห็นวิวอ่าตอนนี้น้ำเดือดแล้วใครจะเอาอะไรใส่ใส่เลยครับตอนนี้
เดี๋ยวเราจะเอาข้าวโพดอ่อนใส่ก่อนนะครับเพราะว่ามันจะทำให้น้ำซุปเนี่ยหวานนะครับ
เป็นสูตรเลยปะเนี่ย
เป็นสูตรเป็นสูตร
ต้องใส่อย่างนี้เลยวะ
ไม่รู้อะ
อ้าว ไม่หักก่อนนะ
เฮ้ยหม้อมันเล็กว่ะให้ใส่ได้แค่คนละชิ้นสองชิ้นพี่นุขอใส่เป็นผักกาดไปก่อนแล้วชอบกินผักนี่ เฮ้ยพี่โยมึงทำอย่างนี้ได้เลยนะเนี่ย
จุ่มเลย
กว่า
เฮ้ยหมูจุ่มว่ะของพี่นุทำมั่งว่ะเรามีไม้อยู่แล้วเราไม่ต้องแบบไปให้มันลำบากจุ่มไม้เลย
นี่นี่นี่หมู
นี
เอ้ยตอนนี้
่
เฮ้ยลูกชิ้นนี่กลัวไม้จิ้มได้เลยนะ ฮะ
โอ้ย
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยกินได้เหรอ
เฮ้ยกินได้มันมันมันสุกแล้ว
ฮะใช่เหรอวะ
ได้
ลูกชิ้นสุกมาแล้ว
เฮ้ยคนคนดูคอมเมนต์มาหน่อยมันกินได้เหรอไอ้ลูกชิ้นพวกเนี้ย
ได้ นะ
เนี่ย หม้อชาบูของจริงเลยพี่เนี่ย
เอ้ยเออ
เออ
อันนี้สุกแล้ว
เฮ้ยนี่สุกเลยเหรอ
ใช่มันสุกไว้มันจะเละ
เฮ้ยมันเร็วจังวะ
เละไงมันจะเละเลย
จะเละใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวจะขอขอจิ้มเลยทั้งนั้นอ่ะ
ปูอัด
เนี่ยนะอุ้ยอุ้ยเละจริงว่ะ
ปูอัดเละเละแป๊บเดียวเลย
เอาเอาออกก่อนออกก่อนปูอัดลงนานไม่ได้จริงเว้ยเออเฮ้ยดูควันขึ้นดิ โอ้อร่อยมากครับยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กิน
<laughs> จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดครับทุกคนอุ้ย
อืม
ไม่ได้ว่ะล่วงว่ะ
เละ
เละเกินครับนี่นะ
โอ้โหคนสุดละ
อือ
ควันดูดิควันโอ้โห
แลกแลกกับลูกชิ้นหน่อย
ไม่เอาต้นไม่มีตะเกียบเหรอ
ไม่มีเนี่ยกินดิบอยู่นี่กินไม่ได้ต้มเนี่ย
สารน่าสงสารเดี๋ยวจะลวกชิ้นหมด
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแทงได้ว่ะ
สุดยอดเลยมึงทำได้ไงวะ
ทำได้ไง
ไม่ไม่จิตจิตใจมึงทำด้วยอะไรวะทำได้ไงวะ
เดี๋ยวกิเดี๋ยวกิ เฮ้ยกูขอหน่อยอันนึงอือ อืมต้นเมื่อกี้มึงอร่อยว่ะ
กูกินอยู่เนี่ยแต่มันไม่ร้อน
อ่ะ อ่ะลูกคุณอ่ะลูกคุณอ่ะ
สุกแล้วนี่เห็นไหม
อืม
แป๊บเดียวแป๊บเดียวนี่ควันกำลังขึ้นเลยนะครับทุกคน
เอาไปวางไกลจังวะ
หืม
อ้าวไม่ให้มึงกิน
เอา ก็ไม่ใช่น้ำจิ้ม
กูว่ากูไปตักน้ำมาแล้วเนี่ย
อันนั้นน่ะแลกกับตะเกียบเดี๋ยวให้ไงกินเสร็จอ่ะ
เออไม่ใช่น้ำจิ้ม
นี่นี่ โหแบบ
เฮ้ยโอ้โหหยด
พัน พันเบคอนนะครับ อืม
อ่ะ
เยี่ยม
พาไปโยกินบ้าง ต้นมึงไม่กินให้สุกก่อนวะ
อ่ะ
เฮ้ยเออนี่พี่ลูกคงให้อันนึง เออได้แล้วได้แล้วอ่ะโยโยโยหมูสุกยัง
สุกแล้วพี่สุกแล้ว นี่
เหมือนมันต้มแล้วมันแบบพองขึ้นเนาะ
ร้อนดิมึงอ่ะ
อืมระวังเสียบปากนะ
เฮ้ย
อืม
กินอะไรหมดเลยอ่ะ
โคตรฟินอ่ะ
โอ้ตามึงเยิ้มมากเลยเนาะ
เออตาเยิ้ม
เฮ้ยตามมึงช่วงมึงไปซื้อของมึงไปกินอะไรมาปะเนี่ย
ลมมันพัดลมมันพัด
สมุนพงสมุนไพร
ลมมันพัดอ๋อโต้ลม
มันนั่งหลังไม่ใช่เหรอวะ
อืม
กูนี่นั่งหน้า
ทุกคนตอนนี้ก็เดี๋ยวเราขอกินชาบูกันก่อนนะครับซึ่งเป็นชาบูกลาง ภูเขากลางบรรยากาศที่แบบหนาวๆนะเหมาะมากนะทุกคนก็ลองกันไปคนละคำสองคำก็อร่อยมากนะครับตอนนี้ขอกินชาบูก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวกินชาบูเสร็จเนี่ยเดี๋ยวก็จะนอนกันตรงนี้แหละสี่คนนะครับคืนนี้นะก็น่าจะฟินๆอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนนอนแล้วกัน ไป กินกันเสร็จเรียบร้อยครับชาบูนะครับก็กำลังจะหลับนอนกันแล้วตอนนี้พี่นุคุงพี่โยก็แย่งผมกันอยู่
ครับ
นะครับพี่โยเนี่ยไม่ได้เอามาพี่นุเนี่ยมีถุงนอนอยู่แล้วสะดวกสบายเราเอาตัวเข้าไปเลยครับเอ
มาตายทุก
เฮ้ยคือดีอ่ะเนี่ย ตอนนั้นที่ไปนอนที่ไหนวะล่าสุดอ่ะช่องเย็นป่ะวะ
ซาเล้ง
โอ้ยนอนซาเล้งแบบคือมันจะอย่างนี้เว้ยแล้วมันปิดปิดได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ย อุ่นน่ะเนี่ยคือมันสามารถเอาปิดหัวได้เลย แล้วเรานอนอ่ะ เนี่ยครับประมาณนี้แล้วเราเข้าไปอยู่ในนี้คืออุ่นจริงสาระเลยคืออุ่นเลยเนี่ยก็ตอนเช้าเดี๋ยวเรามารอดูบรรยากาศตอนเช้าอีกทีว่าจะเป็นไงพี่ยงนอนตรงไหนเนี่ย
นอนกับพี่นุคุง
อ่ะไม่อาบน้ำนอนด้วยกันได้ไง
มันก็ไม่มีใครอาบสักคนนะพี่อย่ามาพูดเถอะ
พี่อาบแล้ว
ไอ้เติมไม่อาบเหรอ
เออมันไม่มีคนอาบสักคนเลย
เฮ้ยบรรยากาศดีนะจริงแบบเออตอนนี้หนาวมากครับทุกคนหนาวแบบ
เย็นมาก
ตั้งแต่ทำคลิปมาปีทั้งปีคือคลิปนี้หนาวสุด
สิบ สิบเก้าองศาตอนเนี้ย
โยปิดไฟด้วยเด้อ
เดี๋ยวผมไปมุดผ้าห่มพี่นุคุงเอา
เฮ้ยอ่ะมุดเอาโยมุดเอาเฮ้ยอันนี้คือกูที่เข้ามาแบบเนี่ยกู
นะ
เฮ้ยเนี่ยปิดหมดเลยนะเว้ยเนี่ย
พี่นุเหมือนผีไอ้เนี่ยมัมมี่
เอ้ยโยนอนได้คนหนึ่งเนี่ยทางหลังเนี่ย
ไม่เอานอนตรงกลางนั่นแหละเว้นไว้เว้นไว้
เฮ้ยนอนแล้วเว้ย
โอเคพี่บอกฝันดีหน่อยเร็ว
เจอกันพรุ่งนี้
เจอกันพรุ่งนี้แล้วกันเฮ้ยโยฝากปิดไฟด้วยเอาแบตไว้ใช้พรุ่งนี้
สวัสดี ครับ
ปิดไฟแล้วนะ
เออ
เอาพี่นุคงขยับขยับขยับ
ขยับแล้วเนี่ยมันขยับแต่แค่นี้มันตกแล้ว
โอเคโอเคแบบปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน
เฮ้ยเฮ้ยแต่เรายังไม่ได้แบบ สวดมนต์หรืออะไรเลยนะ
เฮ้ยช่างมันพี่แค่นี้แหละ
มึงสวดคนเดียวเหอะ
บ๊ายบาย
สวดเพื่อนด้วย
อากาศเย็นสบายมากครับทุกคน ตอนนี้น่าจะเช้าแล้วสายๆนะครับ เมื่อคืนกินชาบูกันแบบ อิ่มเลยนะครับ คนละร้อยเอามารวมกันนะครับ ก็ตอนนี้ พี่นุตื่นแล้วนะครับ ทุกคนยัง นอนอยู่นะครับ แต่ว่าอากาศแบบดีมากครับ โอ้โห แดดออกเยอะแล้วนะครับทุกคน ตอนแรกพี่นุคิดว่ามันจะมีหมอกนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่มีนะครับ ตอนนี้ลมพัดแรงมาก ทำให้มันเย็นนะครับ พี่นุนอนอยู่เหมือนได้ยินเสียงชาวบ้านเขามาอยู่ตรงนู้นนะครับ เหมือนมาเก็บผักเก็บอะไรกันนะครับ เสียงคุยกันดังมากแต่เช้าแล้วนะครับ เฮ้ย ตื่นได้แล้วต้นโหดูพี่โยนี่นอนนี่ถ้าดิ้นนิดเดียวนี่ตกเขาเลยนะครับเนี่ยไหนลองดิ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็คืออากาศอย่างนี้เย็นๆกับผ้าห่มเงี้ยมันไม่ค่อยมีคนอยากตื่นอยู่แล้ว เฮ้ย ตื่นมาสัมผัสบรรยากาศตอนเช้า ตอนเช้านะครับ แล้วก็น่าจะเดินทางกลับนะครับ อันนี้ ต้องบอกว่ากระต๊อบเนี้ยเรามาเจอโดยบังเอิญจริงๆ แล้วก็อยากลองนอนนะครับ ตอนแรกเนี่ย เราจะไปกางเต็นท์ตรงที่เขากางกันเยอะๆ แต่ว่ามันคนเยอะแล้วมันแบบไม่ได้ feel ธรรมชาติไงเราก็เดินเดินหาแบบมากางเต็นท์แล้วมาเจอกระต๊อบนี้ก็แบบดีมาก แล้วเมื่อคืนโชคดีแบบฝนไม่ตก ปกติพี่นุเอาชีวิตรอดนี่ฝนตกทุกคลิป
อืม
อืม เป็นอะไรวะ ไปทะเลก็ตก ไปอันนั้นก็ตกอะไรวะ ช่องเย็นอะ
ช่วงเย็นก็ตก
ตกมาหน่อยๆภูชีดาวตกไหมเออภูชีดาวก็ตก
ตก อืม
อะไรวะ มีคลิปเนี้ยไม่ตก พี่นุมีนมถั่วเหลืองนะครับที่ซื้อไว้ พี่โยไม่มีอะไรพี่เติ้ลนะ
โยหมด
อืม กูแบ่งให้
กินสดได้
เออ เนี่ย กูชาวบ้านเขาเก็บมาเมื่อกี้ แล้วอันนี้นะ กินได้เลย เพราะว่าหนอนมากินเนี่ย เนี่ยไม่รู้หนอนเห็นปะปลอดสารพิษ แน่นอน อืม
นี่นี่
ไอ้เหี้ยนี่มันหนอนอะไรสัตว์
เฮ้ย
กินหนอนเลยเหรอ
นี่กินไปแล้ว
กินไปแล้วอ่ะ
ขายครึ่งเลย
โปรตีนเฮ้ย
พี่นุคงพี่เติ้ลแย่งแตงโมพี่อ่ะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรแบ่งเพื่อนเนี่ยของพี่นุคุงนี่หยอดมาจากเซเว่นนะครับเอ็มร้อยห้าสิบตอนเช้าเลย
เฮ้ย ทิ้งอีก มึงทิ้งทำไมเติ้ลไอ้เติ้ลมึงไปเอาไอซีที่ทิ้งเลย
ไปเลย
ของตัวเองก็ไม่ใช่ มึงยังทิ้งอีกอ่ะ
มันหล่นน่ะ
นะสรุปนะครับ คลิปนี้เราก็พามานอนบนยอดเขากับกระต๊อบ บรรยากาศชิลๆนะครับ ก็ถือว่าแบบมาเที่ยวแบบฟินๆแล้วกันนะครับ พี่นุเคยไปนอนอย่างนี้กับพี่เติ้ลตอนที่ยังไม่ทำคลิป
ครับ
ไปนอนทุ่งนาของเพื่อน
ใช่
อยู่แถวนี้ด้วย แต่ว่าตอนนี้มันไม่อยู่แล้ว
มันไปซะแล้วอะ
ยัง ยังยังไม่ตาย
ยัง
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่นุด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปทำอะไรอีกก็ฝากคอยติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็หลายๆที่ที่มีแนะนำมาก็อยากจะไปทุกที่นะครับ ฝากไปกดติดตามเพจคลาสสิคนุด้วยนะครับ เรามีคลิปบน Facebook ด้วยนะครับ ช่องพี่เติ้ลไปกด Subscribe แล้วก็ช่องพี่นุคุง
ครับ
นะครับ พี่นุคุงช่วงนี้ก็อาจจะลงคลิปนิดน้อยนิดนึง
พี่เติ้ลเนี่ยไม่ที่ไม่ได้ลงคลิปเพราะว่ายังหาแรงบันดาลใจอยู่ครับช่วงนี้
อะไร หามึงหานานแล้วนะ มึงเอางี้ดีกว่า มึงให้ลองให้คนดูเขาแนะนำว่ามึงให้อยากให้มึงทำคลิปอะไรดีกว่า
เออเออ
อ่ะ มันจะมีกูที่ที่พี่นุแนะนำไปก็มีแบบว่ารีวิวคาราโอเกะทุกอำเภอที่ไปอ่ะ เพราะพี่เติ้ลจะเดินทางไปถ่ายคลิปกับพี่นุตลอด พี่เติ้ลก็ไปรีวิวคาราโอเกะแล้วก็อาจจะอะไรนะ ที่วิธีอะไรนะ ไอวิธีอะไรนะ <laughs> อะไร
กูรู้มึงจะพูดอะไร
เออ อ่ะคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับ
สวัสดีครับ